มันทอดสี่สิบได้แล้วครับ ขอบคุณครับ ครับสองชุดได้ครับ
รวมเราหน้ามันกับกล้วย
มันกับกล้วยยี่สิบสองชุดนะครับ สี่สิบบาทครับ
ยาสีมอ ยาปาง
ยาสีเขียวจ้ามุ เป็นนั้นมีโรงพักด้วยใช่ เดี๋ยวหาก่อนหามุมนึกก่อนจะพิมพ์อะไร ครับก็ที่มาขายนี่ก็คือมาช่วยแฟนเขาก็คือช่วยใช้เวลานอกเวลาราชการก็คือจะมีใช้ตอนเที่ยง หรือว่าตอนเย็นหลังเลิกงานก็จะมามาช่วยเก็บของมาช่วยอะไรเงี้ยครับตอนเที่ยงก็มาช่วยขาย หรือเวลาช่วงแบบเสาร์อาทิตย์ก็มาช่วยขาย ตักให้ลูกค้าแล้วก็หยอดแป้งแล้วก็ทอดครับ เกี่ยวกับงานสารสนเทศครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ออกแบบไวนิลทำเว็บไซต์ แล้วก็มีพวก coding นิดหน่อยครับ แล้วก็เป็นงานทั่วไปแล้วแต่ผู้บังคับบัญชาสั่งการครับ
มีกล้วยนะคะ เป็นหลักแล้วก็มีหัวมันมีฟักทอง รวมทั้งส่วนประกอบทั้งแป้งแล้วก็มะพร้าวนะคะ ในการทำแต่ละวัน กล้วยวันหนึ่งเราใช้ประมาณ ยี่สิบ กว่าหวีได้ แล้วก็ มันประมาณ ยี่สิบ โล รวมถึงฟักทอง สอง ลูกต่อวันค่ะ ค่ะ อย่างต่ำก็ประมาณ สองถึงสามพันนะคะ ต่อวันค่ะ อ่า ดีนะคะ คือเราใช้เวลานอกราชการหรือเวลาที่พักเบรกช่วงเที่ยงมาช่วยกัน อ่า เป็นเขาเรียกว่าหารายได้เสริมค่ะ ช่วยเหลือครอบครัวค่ะ